สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ยูโกรวีกรูม True Online ที่หนึ่งไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ TNN Biz News นะคะ เรื่องราวดีๆ ไอเดียเก๋ๆในการทำธุรกิจวันนี้มีมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เบรกแรกวันนี้ Good Idea ค่ะสำหรับท่านที่มีรถขับรถไปทำงานนะคะ ขับรถอยู่ที่บ้านไปเที่ยวหรือที่ไหนก็ตาม มีรถอยู่แล้วเราสามารถสร้างรายได้จากรถของเราได้ด้วย วันนี้คุณกีตาร์จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าเรื่องราวธุรกิจนี้จะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ และจะมีวิธีการสร้างรายได้อย่างไรติดตามกันใน Good Idea เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Idea วันนี้นะคะ เป็นสุดยอดไอเดียของการทำธุรกิจในยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ ที่เขาเรียกว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ Sharing Economy นะคะ ก็คือยุคเศรษฐกิจของการแบ่งปันนะคะ ทรัพยากรมีอยู่จำกัดนะคะ จะใช้ก็ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราได้ยินเรื่องของการนำห้องว่างมาปล่อยเช่าทำเงินนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะมาถึงรถแล้วนะคะ รถว่างรถที่มีอยู่เนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำเงินให้คุณได้ด้วย ซึ่งไอเดียนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งคนที่มีรถอยู่แล้ว อยากจะนำรถมาปล่อยเช่าเพื่อหารายได้พิเศษ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ คนที่ต้องการจะไปเช่ารถ ก็สามารถที่จะเข้ามาเช่ารถแบบที่คุณชอบ แบรนด์ที่คุณรักหรือว่าอยากจะขับ หรือว่า เข้ามาใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะคะ วันนี้ไปคุยกับเขาเลยนะคะ Drivemate นะคะ เป็นสตาร์ทอัพที่กำลังมาแรงในวินาทีนี้เลยนะคะกีตาร์คุยกันกับคุณอ๋องสินรัตน์เป็นทั้ง ซี อี โอ และ Co-founder ของ Drivemate ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ๋องคะ
สวัสดีครับคุณกีตาร์ครับ
ยินดีมากวันนี้ได้อีกเห็นอีกหนึ่ง
ครับผม
business model นะคะที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการจะทั้งหารายได้จากรถ
ครับ
แล้วก็คนที่จะเช่ารถนะคะคุณอ๋อยคะไอเดียนี้นี่ถือว่าเจ๋งนะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเราเคยเห็นคนที่นำห้องว่างมาปล่อยเช่านะคะ
ใช่
ในธุรกิจอย่าง Airbnb นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ รถที่ว่างๆอยู่คุณไม่ขับมีค่าเสื่อมจอดไว้ก็ต้องซ่อมต้องดูแล
อืม ค่ะ
เอามาหาเงินซะเลย
เออ คือปกติอย่างที่เราบอกเคยเห็นแต่ที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มันกลายมาเป็นรถแล้ว ในประเทศไทยตอนนี้คือถือว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมคะ คุณอ๋องคะ
ถือว่ายังใหม่มากสำหรับคนไทยนะครับ
ใหม่ใช่ไหมคะ
แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าทางต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็เป็นที่นิยมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า แต่ของเราอันนี้
ครับ
Drivemate นี่เปิดตัวมาเจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนได้แล้วครับ
อืม น่าสนใจเดี๋ยวขอฟังรายละเอียดค่ะ
อืม
เผื่อว่าเอารถที่บ้านมาปล่อยเช่าได้เหมือนกัน
นี่เตรียมตัวนะคะเป็นหนึ่งในผู้ที่หารายได้จากรถที่ว่างอยู่นะคะ
ยินดียินดีครับผม
ค่ะ
มาดูกันเลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นไอเดียของการคิดที่จะทำธุรกิจของ
ครับ
Drivemate นะคะ หรือว่าคือการเปิดให้นำรถที่ว่างอยู่นะคะเป็นรถบ้านหรือว่ารถที่เป็นเจ้าของที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับผม
มาปล่อยเช่าเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากไหนคะ
ก็เริ่มจากประมาณ สอง ปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดทีวีดูเนี่ย ก็เห็นว่าข่าวในต่างประเทศที่ยุโรปเนี่ย มันมีเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันคืออะไรทำไมคนถึงเอารถมาแชร์กัน ถึงเอามาสร้างรายได้กัน ก็เลย search ใน
เออ
Google ว่าจริง ๆแล้วมันคือธุรกิจอะไร
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันชื่อว่า peer to peer car sharing ซึ่งเป็นเทอมของมัน
ค่ะ
เราก็เลยมานั่งศึกษาว่า peer to peer เนี่ยคืออะไร ก็คือการที่คุณเนี่ยมีรถแต่ว่าไม่ได้ใช้มาปล่อยให้คนอื่นเช่า เหมือน Airbnb เลยครับแต่ว่านี่เปลี่ยนจากที่บ้านเอ่อบ้านมาเป็นรถเท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋อก็เป็น Airbnb สำหรับรถ
ถูกต้อง
เท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคือกีตาร์ว่ามันจะไม่เท่านั้น เพราะว่าคือจะต้องใจถึงพอสมควรถึงจะนำรถตัวเองไปให้คนอื่นขับนะคะแม้กระทั่งจะรู้ว่าเราจะได้รายได้ก็ตาม
ครับ ถูกต้อง
แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐาน เราก็รักรถเราเนาะใครเอารถ่เราไปขับเกิดไม่สะอาดเกิดเสียขึ้นมานะคะ
ใช
คือความมั่นใจตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ธุรกิจที่เกิดขึ้นมาจะต้องตอบโจทย์มาก
ครับ ก็จริง ๆ แล้วเราศึกษาเป็นปีนะครับกว่าจะตัดสินใจว่าจะทำเพราะจริง
ค่ะ
ๆ เราก็เสี่ยงทั้งเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรแล้วแต่เราเลยทำ
ใช่
Market Research ค่อนข้างดี แล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสได้ไปคุยกับบริษัท แอล เอ็ม จี ประกันภัยจำกัด
ค่ะ
ครับ ซึ่งเขามาคุ้มครองเวลาที่เกิดการเช่าเกิดขึ้น จะเป็นประกันรายวันเชิงพาณิชย์แบบถูกต้องเลย
อ๋อ เพื่อความมั่นใจที่สุดงั้นเราต้องดีลกับบริษัทประกัน
ถูกต้องครับใช่
ค่ะ
คือรถบ้านที่ปกติเขาจะมีประกันของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อเกิดการเช่าเกิดขึ้นเนี่ยประกัน แอล เอ็ม จี ที่คุ้มครองเชิงพาณิชย์เนี่ยจะเข้ามา
ค่ะ
activate ทันที
อ๋อก็คือมีประกันดังนั้น
นะครับ มีประกันให้
ก็จะตอบโจทย์นะคะเรื่องของความปลอดภัยความมั่นใจคือถ้าปล่อยรถมา
ถูกต้องครับ ครับ
รถเสียหายเราก็มีประกันให้
มีประกันเคลมให้แน่นอน
อ่ะอันนี้คือสำหรับผู้ที่นำรถมา เช่ากับปล่อยเช่ากับทาง Drivemate นะคะทีนี้รายได้เขาจะมาจากอะไรคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ รายได้ของผู้ปล่อยเช่าเนี่ยจะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาค่าเช่า
ค่ะ
สมมุติว่าปล่อยเช่าไว้ที่ พัน บาทนะครับ ก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทาง Drivemate เนี่ยก็จะคิดคอมมิชชั่นที่
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้
ก็คือเขามีรายได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ใช่เราทำการตลาดให้หมด
แล้วคือ
เรามีเว็บไซต์ เรามีแอปพลิเคชันให้ครับ
ค่ะ
สะดวกสบาย
อ๋อ ดังนั้นคือเอ่อ business model หรือว่ารูปแบบธุรกิจของ Drivemate นี่คือเป็นตัวกลางใช่ไหมคะ
เป็นตัวกลางเป็น marketplace ใช่ครับ
ระหว่างคนที่จะนำรถมาปล่อยเช่าและคนที่จะเป็นลูกค้าของ Drivemate ในแง่ของคนที่จะมาเช่ารถเขาเป็นใครคะ
ครับผม ครับ ครับ จริงๆ แล้วต้องบอกเลยว่า Drivemate เนี่ยธุรกิจรถเช่าเนี่ยมันล้อไปกับการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะเข้ามาเป็นผู้เช่าเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวทั่วไป
หลักๆนักท่องเที่ยวเลย
ถูกต้องครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือนักท่องเที่ยว
ค่ะ
อยากจะใช้รถที่ใหญ่สำหรับวันครอบครัว อยากจะใช้รถที่โก้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เปิดประทุนได้สำหรับวันที่เราไปเที่ยวกับคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีได้เหมือนกัน
อ๋อ คือมันมากกว่าการขับรถธรรมดาคือรถธรรมดาที่เราจะไว้ขับเพื่อท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆสมบุกสมบันก็มี
ครับ มีมีมี
รถสำหรับจะต้องนั่งกันหลายๆคนก็มีถ้าต้องการสายหรูต้องการเที่ยวแบบไฮโซ luxury
มีครับผม ก็มีเหมือนกัน
รถหรูๆได้ข่าวว่าคือถึงขั้นรถสปอร์ตรถเบนซ์นี่ก็มีเหรอคะ
ใช่ เบนซ์ก็มีใช่ครับ ก็มี
อ๋อ
เอส แอล เค มี บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สี่อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
อ่ะอย่างนี้เกิดเราเห็น business model แล้วนะคะว่าเป็นตัวกลางระหว่างคนที่ต้องการจะปล่อยเช่ากับคนที่ต้องการจะใช้รถนะคะแถมยังมีบริษัทประกันมาเพื่อสร้างความมั่นใจทีนี้เราจะมีความได้เปรียบมากกว่าบริษัทที่เป็นบริษัทเช่ารถขนาดใหญ่ที่เขามีอยู่ในตลาดมากมายได้ยังไงเพราะว่าเขาก็มีระบบของเขาพอสมควรมีรถให้เลือกเยอะมีชื่อเสียงมานานสู้ยังไงคะ
ครับ ครับผม ครับ อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ
Drivemate
เอ่อจริงๆแล้วเราพยายามที่จะบอกว่าเอ่อ average ของราคาค่าเช่าเนี่ยเราถูกกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดย
หนึ่งถูกกว่า
โดยเฉลี่ยนะครับ ใช่หนึ่งถูกกว่าสองสะดวกสบายมากกว่าเพราะว่าเรามีบริการรับส่งรถถึงที่
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าอยากรับรถที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็สามารถให้เจ้าของรถเนี่ยไปส่งรถถึงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวได้เลยนะครับสามเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิต
ค่ะ
หรือว่ามีก็ได้สามารถทำธุรกรรมบนเว็บไซต์ได้เลย
ค่ะ
ครับแต่ถ้าไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถใช้บัตรเดบิต หรือว่าเป็นการโอนเงินเข้าแบบที่บริษัทเราก็ได้เช่นเดียวกันครับผม
อ๋อก็คือถูกกว่าสะดวกกว่านะคะใช้หรือว่าไม่ใช้บัตรเครดิตก็ได้
ครับเอกสารก็ submit ทางออนไลน์ทั้งหมดไม่ต้องมามี paperwork ละมาข้างหน้าแล้วมาทำอะไรกันก็ไม่ต้องทำครับ
ค่ะ อ๋อดูที่เหมือนว่าจุดได้เปรียบสำคัญจะเป็นระบบเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมคะคือการทำ
ครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ออนไลน์
ทำออนไลน์เนี่ยก็จะสะดวกไม่ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องใช้เอกสารใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะไม่ต้องเอ่อไปที่หน้าเคาน์เตอร์เพื่อทำธุรกรรมซึ่งเสียเวลา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ ถูกต้องใช่ครับ
อ๋อพอเห็นแบบนี้แล้วนะคะพี่อ๋อยเริ่มจะสนใจขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะลองดูนะคะว่า
ค่ะ
ถ้า คนคนหนึ่งต้องการจะนำรถเขาเข้ามาเพื่อที่จะมา
อืม
หารายได้สร้างรายได้จาก
ค่ะ
Drivemate เนี่ย
ค่ะ
กระบวนการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสมมติว่าคุณอ๋อยเนี่ยมีรถหนึ่งคันอ่าว่างอยู่นะคะจะ
เป็นยังไง ค่ะ
ครับ
เข้ามาหารายได้เนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง
ครับก็เข้าไปที่ เว็บนะครับ drivemate dot asia นะครับ
ค่ะ
ข้างบนเนี่ยจะมีปุ่มที่ว่าปล่อยรถเช่า หรือว่า list your car เนี่ยก็คลิกเข้าไปเลย
คลิกเข้าไปเลย
แล้วก็ใส่รายละเอียดว่ารถอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ใส่รายละเอียดว่ารถยี่ห้ออะไรอะไรพวกนี้ครับ หลังจากนั้นก็ตั้งราคา
ค่ะ
ราคาเนี่ยทางเจ้าของรถสามารถตั้งเองได้เลย
ตั้งเองได้
ตั้งเองได้เลย อยากได้เท่าไหร่ตั้งเลย แต่ว่า
ค่ะต้องสมเหตุสมผลใช่ไหมคะเกิดเราบอกว่าฉันรักรถฉันมากรถฉันดีฉันเช่ารถวันละหมื่นก็แล้วกันอันนี้คือไม่ได้
เราจะมีราคาต้องสมเหตุสมผล โอ้โห อย่างนี้ไม่มีคนเช่าแน่นอน
<laughs> ต้องมีราคาที่เป็นราคาแนะนำ
เป็นราคาแนะนำใช่เช่น
ค่ะ
Toyota Vios ก็ราคาประมาณนี้
ค่ะ
ก็ไม่ควรไม่ควรตั้งที่มันแพงเกินไป เดี๋ยวมันจะ
มี suggestion price มาให้
ใช่ ถ้าตั้งแพงเกินไปเนี่ยหนึ่งคือเราก็ดูไม่ดีเพราะอ่ะเข้ามาก็มีแต่รถแพง
ค่ะ
สองไม่มีคนเช่าเราก็เลยมีเราต้องมีอันนี้เอาไว้
อ๋อ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่รายละเอียดว่าเออ option ของรถเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นพวกรถสปอร์ตก็จะเป็นมีอ้าวมี
ค่ะ
แอล เอ็ม จี เอ้ยมี เอ เอ็ม จี ครับโทษที
ค่ะ
หรือว่ามีชุดแต่งที่มันแบบ หรูกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใส่เข้าไปได้ เพื่อเป็นการดึงลูกค้า แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปให้มันดูสวยงามแล้วคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็อยากใช้รถของเรา
ค่ะ ก็คือแค่นี้เอง
แค่นี้เองครับ
submit เอกสารขั้นตอนคือ
ถูกต้อง
บอกสเปคต่างๆนานารูปภาพแต่ว่าคือรูปภาพต้องดูดีหน่อยนะเพื่อที่จะดูจูงใจลูกค้า
ครับ ใช่แต่ว่า ใช่ แต่รถเนี่ยไม่ควรเกินสิบปีแล้วก็ไมล์เนี่ยไม่ควรไม่ควรจริงๆไม่ควรเกินสองแสนโล
ค่ะ
ถ้า
รถไม่เกินสิบปีไมล์ไม่ควรเกินสองแสนแต่ว่าได้ทุกยี่ห้อ
ใช่ ใช่ ได้ทุกยี่ห้อครับ
อ๋อนะคะนี่ก็เป็นสเปคของรถ
ครับ
รถแบบไหนที่จะโดนใจรถแบบไหนที่น่าจะหารายได้ได้ดีที่สุดหรือว่าลูกค้าก็ชื่นชอบนิยมเป็นพิเศษ
ครับ จริงๆ เอส ยู วี ก็ดีครับ จะเป็นพวกเอ่อ Toyota Fortuner ก็ดี หรือว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
Toyota Vios หรือว่าจะเป็น Honda พวก Civic หรือว่า City พวกนี้ก็ดีเหมือนกัน คือเป็นรถ compact ทั่วไปนะครับ แต่รถที่ขายดีรองลงมาเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเป็นพวกรถหรู เป็นพวกเบนซ์รถพวก บี เอ็ม อย่างเงี้ย คนเช่าเยอะเหมือนกัน
อ๋อ รถหรูรถเบนซ์รถ
ครับ
บี เอ็มส่วนใหญ่เขาเช่ากันไปทำอะไรคะเราได้ถามวัตถุประสงค์ไหมคะหรือว่าเออ
ครับ ถามครับถามทุกครั้งว่าเช่าไปทำอะไร
อ๋อเป็นยังไงคะเขาเช่าไปทำอะไร
ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเช่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าเช่าไปแบบพัทยาขี่แบบไปขับแบบใกล้ๆอะไรประมาณนี้ครับอืม
อย่างที่บอกไปใช่ไหมคะว่าบางทีเราต้องการประสบการณ์บางอย่าง
ใช่ คือมันเป็น experience ใหม่ๆที่ที่เราได้
ใช่ไหมคะ คือไม่ใช่เพียงแค่การเอาไปใช้เป็นยานพาหนะในการขับขี่และแต่ว่า
ใช่
ต้องการประสบการณ์มากกว่านั้นอยากนั่งรถหรูรถที่บางทีในชีวิตเราเราก็ไม่ได้ขับในชีวิตประจำวันแต่คือถ้าช่วงเที่ยวหรือช่วงพิเศษเราอยากจะใช้มัน
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องเลย
อ๋อนี่ก็คือถือว่าตอบโจทย์นะคะแต่ว่านอกจากรถที่เป็นรถเก๋งอ่ะก็ยังมีได้ข่าวว่ามีรถตู้
อ๋อ มีรถตู้ด้วย
มีรถตู้ด้วย
ใช่ ก็จริงๆแล้วถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยปกติเราเช่ารถตู้เราก็จะโทรหาใน Google อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้จริงๆเข้ามาในแพลตฟอร์มเราเนี่ยเราก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็มีบริการพร้อมคนขับเลย ใช่
ก็จะมีความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็คือในฝั่งของผู้ที่นำรถมาปล่อยเช่า
คือทางเรามีการกรองไว้ระดับหนึ่งสำหรับรถตู้ที่เข้ามากับเรา
ค่ะ
เราไม่ได้เอาคนที่แบบโหใครก็
อันนี้สกรีนมาแล้ว
เข้ามาสกรีนมาแล้วใช่ครับ
เราก็จะได้เปรียบในแง่ของความปลอดภัยและก็ความน่าเชื่อถือใช่ไหมคะเพราะว่าคือธุรกิจรถหรือว่าพร้อมคนขับรถก็ตามนะคะก็จะเป็นคนที่ถือว่ากุมชีวิตเราไว้เลยแหละนะคะพาหนะก็ดีเวลาเราต้องเดินทางนะคะแล้วก็ในในบริการนี้ดูเหมือนว่าก็จะมีพร้อมคนขับด้วยใช่ไหมคะ
น่าเชื่อถือ ใช่ครับ ครับ อ่าใช่ครับใช่ ครับ มีมีพร้อมคนขับด้วยครับ ก็จริงๆแล้วผู้ปล่อยเช่าสามารถเลือกได้เลยครับ ว่าจะปล่อยให้เขาไปขับเอง หรือว่าเราจะปล่อยพร้อมคนขับ
ค่ะอันนี้
อ่า
ปลอดภัยไม่ขัดกฎหมายอะไรทั้งสิ้น
ไม่ขัดกฎหมายใดทั้งสิ้นครับผมไม่ไม่ไม่มีไม่เราไม่ใช่แท็กซี่
ค่ะ
ใช่
ก็คือธุรกิจรถเช่านั่นแหละใช่ไหมคะแต่ว่าเอารถบ้านมาเพื่อปล่อยเช่านะคะ
รถเช่าใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ฟังได้แบบนี้แล้วนะคะคุณหน่อยเริ่มสนใจขึ้นมาหรือยังคะหรือว่าคือ
ก็เข้ามาดูใน
ต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติม
เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็สนใจเหมือนกันว่าเอ๊ะสมมุติเวลาที่เราเดินทางไปเที่ยวในจังหวัดไกลๆสมมุติเราไปเชียงใหม่เราไป
ครับ
อืม
ภูเก็ต
ค่ะ
ครับ
ปกติเราก็ต้องไปเช่ารถใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าเอออันนี้เราเราสามารถคลิกเข้าไปเลยใช่ไหมคะ เช่นเราจะไปจังหวัดไหนลองดูเลยอยากได้รถอะไร
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็เข้าไปเลือกดูได้เลยอืมแล้วก็ราคาจะถูกกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับราคาถูกกว่า
เออน่าสนใจนะคะคุณทีน่า
มีให้เลือกหลายจังหวัดนะคะตอนนี้ทั่วประเทศไทยหรือยังคะ
ค่ะ
เอ่อมีอยู่ยี่สิบแปดจังหวัดครับ
ยี่สิบแปด จังหวัดแต่ว่าหลักๆนะคะอย่างที่คุณหน่อยเห็นก็คือจะเป็น
ใช่
ค่ะ
จังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดที่มีการเดินทางกันเยอะอยู่แล้วล่ะ
อ่า ใช่คือทุกวันนี้ลูกค้านะที่เอารถมาเป็นปล่อยเช่าเนี่ยเยอะไหมคะแล้วก็คนที่มาใช้บริการเช่ารถจากในเว็บไซต์หรือในแอปของเรานี่เยอะไหมคะ
ครับ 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 ก็เยอะเยอะพอสมควรเลยครับ รถที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เราโคกับทั้งที่เป็น corporate อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เกือบเกือบหกพันคัน
เกือบ
เกือบ
อืม
หกพัน
เกือบหกพันคัน
เยอะนะคะ
คัน
ใช่
ค่ะกับการให้บริการที่ประมาณเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
อืม
ส่วนลูกค้าล่ะค่ะลูกค้าที่มาเช่ารถจากของของเราอีกที
อืม ครับ ก็มีเข้ามาประมาณสักวันหนึ่งเนี่ยประมาณสิบ booking ได้
สิบ
สิบ
ประมาณ
booking
booking
ใช่ครับ
ต่อวันนะคะ
ต่อวัน
ประเภทที่ที่มีคนขับด้วยอันนี้ก็คือทางเราต้องเป็นคน
ส่วนใหญ่จะเป็นไม่มีคนขับ
ส่วนใหญ่จะไม่มีคนขับแต่ถ้าจะมีคนขับไม่อยากขับเองก็คือทางเราเป็นคนจัดหาให้
เป็นขับเองใช่ ทางใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
ใช่
อืมก็ถือว่าเป็นบริการเสริมเข้าไปใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะมีเอ่อก็จะมีค่าบริการใส่เข้าไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ได้ข่าวว่าคนที่เอารถมาปล่อยเช่าให้เนี่ยนะคะรายได้หลายแสนนะคะก็เกิดขึ้นมาแล้ว
เพราะว่าดูจากรถหรูเนี่ย
เกิดขึ้นแล้ว
ต่อวันนี่ไม่ถูกนะคะ
<laughs> ครับ ไม่ถูกใช่
ค่ะ
เบนซ์หรืออะไรก็ตามที่เป็นรถหรูๆนี่บางวันนี่เกือบเกือบสามหมื่น
นี่เห็นไหมดูรสนิยมนะคะเข้าไปดูรถหรูก่อนเลย
เกือบเกือบสามหมื่นต่อวันแต่ก็
ครับ
ค่ะ
มีคนเช่าได้รับความนิยมเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
นี่ไง
เขาก็ยอมจ่ายนะสามหมื่นต่อวัน
ก็อยากจะมีประสบการณ์ขับรถหรูสักครั้งในชีวิตใช่ไหมคะก็เลยทำให้บางท่านเนี่ยก็มีรายได้แสนบาทสองแสนบาทอันนี้คือในช่วงระยะเวลา
เออค่ะ
เจ็ดอ่าใช่ครับไม่ไม่ใช่ต่อเดือนฮะรวมทั้งหมด
หกถึงเจ็ดเดือน ใช่
รวมทั้งหมด
ใช่
คือดังนั้นถ้าตกเฉลี่ยต่อเดือนคือห้าพันหมื่นหนึ่งถ้า
เลย
ต้องมีใช่
ถ้าคุณ ถ้าคุณขยันหมายถึงว่าถ่ายรูปภาพรถสวยๆนะคะขยันโปรโมทก็อาจจะ
ค่ะ
ส่งรถเองอืมใช่ครับใช่
อาจจะทำได้นะ อ๋อนะคะไม่ปฏิเสธรถ
ไม่ปฏิเสธคือว่างตลอดเวลาคอยส่งรถให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อนะคะ
ก็อันนี้ก็มีรายได้แน่นอนห้าพันถึงหนึ่ง
ก็เป็นโมเดลที่ดีในการสร้างรายได้แล้วก็หันมาดูรายได้ของธุรกิจของ
ใช่
Drivemate บ้างก็ได้ข่าวว่าตัวเลขของการเติบโตก็หลายเท่าตัวใช่ไหมคะในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ก็แรกๆเติบโตดีดีมากๆเลยครับก็เป็นเท่าตัวเป็นเท่าตัวพอช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มนิ่งหน่อยเพราะว่าเราทรัพยากรบุคคลอาจจะไม่เพียงพอคือรถคือ
ค่ะ ค่ะ
booking ที่เข้ามาเนี่ยมันเยอะจนตอนนี้เราเริ่มไม่ไหวละ
ได้ข่าวว่าคือตอนนี้คนที่นำรถมาปล่อยเช่าเนี่ยเยอะมากจนจนตอนนี้พอก่อนก็ได้
ต้อง <laughs> พอก่อนก็ได้ใช่ครับคือคือรถอาจจะพอก่อนก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
เราต้องมาดูภายในเราละคือเมื่อธุรกิจมันเติบโตเนี่ยเราต้องทำให้ภายในเราแข็งแกร่งด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับไม่งั้นเราก็จะรองรับตลาดไม่ไหว
นี่แหละแล้วก็ตามธรรมชาติของสตาร์ทอัพนะคะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรที่เราเจอบ้างในยุคที่หรือว่าในช่วงที่ธุรกิจกำลังเติบโตเนี่ย
ครับ อืม ถ้าจะเป็นปัญหาช่วงธุรกิจกำลังเติบโต อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเฉี่ยวชนเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้ารายไหนของทางเจ้าของรถเขาคุยง่ายอันนี้ก็คุยง่ายนะครับแต่ถ้าถ้าคุยยากหน่อยก็เราก็คอยจัดการให้
ค่ะ อืมก็จะเป็นเรื่องอุบัติเหตุเหตุไม่คาดฝันเหตุจุกจิกที่ต้องเกิดขึ้นกับการบริหารจัดการใช่ไหมคะ
ครับ ปัญหาจุกจิกมากกว่า ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วอนาคตต่อไปนะคะตอนนี้เราเป็นเว็บไซต์
ครับ
ใช่ไหมคะซึ่งหน้าตาก็ดูสะดวกสบายระดับหนึ่งแล้วจะพัฒนามากไปมากกว่านี้อีกไหมคะ
ใช่ครับ ครับ แน่นอนครับเราจะมีแอปพลิเคชันภายในเดือนกรกฎาคมหรือว่าสิงหา
ค่ะ
ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ซึ่งมันจะช่วยให้ สะดวกสบายมากขึ้นเจ้าของรถเนี่ยปกติทุกวันนี้ปัญหาที่เราเจอคือเจ้าของรถไม่ค่อยเข้าไปอัปเดต schedule ของเขา
ค่ะ
ว่ารถเขาว่างวันไหนหรือไม่ว่าง
อ๋อ
คือถ้าเป็นแอปเนี่ยเขาจะง่ายมากขึ้นในการจัดระบบตรงนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งคาดหวังการเติบโตไปถึงระดับไหนคะเพราะว่าบ้านเราก็เติบโตด้วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการเดินทางอยู่แล้วนะคะต่อไปเนี่ยธุรกิจเราจะก้าวไปไกลขนาดไหนหรือว่ามีไอเดียไหมว่าคือถ้าเมืองไทยแน่นแล้วเราไปในเอเชียในอาเซียนเลย
ครับ ใช่ ก็จริงๆแล้วอยากให้ธุรกิจของ Drivemate เนี่ยเป็นธุรกิจรถเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตไปในอาเซียนเรื่อยๆเหมือนสตาร์ทอัพที่เขาทำกันแล้วเขาใหญ่โตที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือความฝันความฝันของเรา
ค่ะ อ๋อความฝันแน่ <laughs> ความฝันสำคัญนะคะอาจจะเป็นความจริงเราอาจจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับผม
Drivemate นี่เขาก็ตั้งเป้าเป็นธุรกิจรถเช่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย <laughs> ก็ไปได้ไกลนะคะแต่ว่า
ในอาเซียน <laughs> อาเซียนดีกว่า ครับ
สำหรับไอเดีย เจ๋งๆแบบนี้นะคะแม้ว่าจะเคยเห็นมาเป็นโมเดลในต่างประเทศก็ตามแต่ว่าอยากจะให้แชร์กับคนรุ่นใหม่กับผู้ประกอบการนะคะกว่าจะมาสร้างธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งนะคะที่มีไอเดียแปลกๆใหม่ๆนะคะวิธีคิดที่มาคำแนะนำให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่เป็นยังไง
ครับ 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 ก็จริงๆแล้วเราต้องมั่นใจในธุรกิจก่อนนะครับก่อนอื่นที่ต้องทำเลยเนี่ยคือ market research ว่าสินค้าของเราเนี่ยมัน มันตรงกับความต้องการของตลาดหรือเปล่า จริงๆผมศึกษาเป็นปีกว่าจะตัดสินใจทำ
ค่ะ ก็ไม่ได้บุ่มบ่ามหรือว่าคือวู่วามทำ
ไม่บุ่มบาม ใช่
แม้ว่าเราจะมีไอเดียที่ดีก็ตาม
ใช่คือทุกๆวันเนี่ย เราจะมีไอเดียใหม่แทบทุกวันครับ คนทุกวันปัจจุบันเนี่ยจะมีไอเดียใหม่ๆแทบทุกวัน
ค่ะ
คือเราต้องคัดกรองจริงว่าอันไหนที่มันทำธุรกิจได้ทำแล้วมันมันเกิดเม็ดเงินได้นะครับ
อืม
แล้วก็ลงแรงไปกับมัน ทำ market research โฟกัสไปกับมัน การทำธุรกิจเนี่ยสำคัญมากๆคือการโฟกัสไปที่ธุรกิจของคุณนะครับ พอโฟกัสไปแล้วก็มันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้น มองเห็นปัญหามองเห็นนู่นมองเห็นนี่ครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นจุดสำคัญเลยนะคะว่าจะต้อง research นะคะหรือว่าทำการบ้านก่อนที่จะลงมือทำธุรกิจอันนี้สำคัญมาก
อืม ใช่ อ๋อ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ business model คือสตาร์ทอัพไทยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้กับคนทั่วโลกใช้ มันอาจจะสร้างให้แค่คนในประเทศไทยหรือว่าคนใน ประเทศอาเซียนที่เล็กๆของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย business model เนี่ยคุณต้องหาเงินได้ตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
ไม่ใช่เปิดให้ฟรีใช้จนโอ้โหไม่ตัวเราเองไม่มีรายได้อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เหนื่อย
ซึ่ง Drivemate หารายได้ได้ตั้งแต่วันแรก
ตั้งแต่วันแรกเลยใช่ครับ
โอ้โห นะคะ นี่ก็เป็นโมเดลที่อาจจะต้องตอบโจทย์สำหรับ
ครับ
ตัว ธุรกิจด้วยนะคะว่าคือเป็นธุรกิจที่เราตั้งใจจะให้คนทั้งโลกใช้เลยหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าต้องรอให้ดังทั่วโลกก่อนเราถึงได้เงิน แต่ว่าคือถ้าเราไม่ได้
อ่า นี่ก็เหนื่อย
ฝันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเอาที่พอดีกับเรานะคะ
เอาที่พอดีก็ได้ใช่ครับ
เอาให้เหมาะกับสไตล์ของธุรกิจของเราหรือว่ารูปแบบของตลาดที่เราโฟกัสไปแล้วนะคะซึ่งทั้งหมดนี้อย่างที่บอกไปนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ต้องมาจากการทำการบ้านอย่างหนัก แล้วก็ต้องมาจากการโฟกัสในตัวธุรกิจนะคะ เป็นพร้อมๆกับการสร้าง business model ที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ กับสภาพแวดล้อมทางธุรกิจแล้วก็ตลาดของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสตาร์ทอัพไทยนะคะ ที่หวังว่าจะ go inter นะคะ จะกลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณอ๋องมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือ Good Idea ไอเดียเด็ดสำหรับการทำธุรกิจในวันนี้ค่ะ
เอาละค่ะจาก Good Idea นะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม Econ Move กันค่ะ